เมื่อวานเนี่ยมีเมื่อคืนดีกว่านะเมื่อคืนล่าๆเลยนะมีข่าวเรื่องของการเข้าไปชาร์จนะฮะช่วงประมาณตีกว่าๆตีอะไรนะตีสามตีสี่เนี่ยแหละนะฮะมีการเข้าไปชาร์จตัว Solana Attacker นะครับ Money Laundering the first enforcement actions of kind น่าสนใจนะครับ Southern District of New York นะครับหรือ SDNY นะครับเป็นอะไรที่ aggressive เรื่องของเอ่อการจับกลุ่มเรื่อง cryptocurrency อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมฟังแนวโน้มหรือฟังนโยบายของท่านอัยการนะที่ออกมาพูดเมื่อวานนะคุณชาคีฟเนี่ยอาเชมเนี่ยเขาเอ่อเขาเรียกว่าอันนี้ชาคีฟอาเชมเนี่ยเป็นคนที่ก่อเหตุนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ท่านอัยการเนี่ยของ SDNY เนี่ยก็ออกมาพูดคล้ายๆกับว่าการสอดส่องดูแลดูแลนักลงทุนเนี่ยไม่ได้ดูแลเฉพาะระบบธนาคารนะไม่ได้หมายว่าคุณไปฝากสถาบันธนาคารแล้วคุณโดนโกงเนี่ยเราจะคุ้มครองคุณแต่ในธนาคารนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของ SDNY เราจะดูแลทุกอย่างนะครับถ้าคุณโกงคนอื่นคุณเป็น fraud คุณฉ้อโกงนะครับไม่ว่าจะฉ้อโกงในระบบธนาคารปกติหรือจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือเป็นบล็อกเชนหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณฉ้อโกงคุณโดนนะคุณโดนแน่นอนนะ SDNY จะไม่ปล่อยคุณไว้เพราะว่า make it clear ต่อให้มันจะเป็นฉ้อโกงแบบไหนมันก็คือฉ้อโกงเพราะฉะนั้นโดนแน่นะครับอันนี้คือเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของ SDNY ซึ่งก็น่าสนใจนะครับค่อนข้างที่จะบอกอย่างชัดเจนเลยแล้วเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเมื่อวานเรามาประกาศนะลองดูกันนิดนึงทำให้คดีนี้นะครับคดีนี้เนี่ยเป็น first ever criminal case นะฮะ first ever criminal case หมายว่าเป็น criminal case เป็นคดีอาญาครั้งแรกนะฮะในประวัติศาสตร์ที่ SDNY ฟ้องนะในมุมในในคดีเกี่ยวกับ smart contract เลยนะครับ smart contract operated นะฮะ by decentralized cryptocurrency exchange นะครับเป็นคดีอาญาครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันนะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรในการแถลงเนี่ยไม่มีการพูดถึง Solana นะแต่ว่าเรารู้ว่ามันคือ Solana
Today I'm announcing the first criminal charges ever brought involving an attack on a smart contract on a decentralized cryptocurrency exchange.
นะ first ever criminal case นะ
As alleged in the indictment, Chakib Ahmed, who was a senior security engineer at an international technology company, used his expertise to defraud the exchange and its users and steal approximately nine million dollars in cryptocurrency. We also allege that he then laundered the stolen funds through a series of complex transfers on the blockchain, where he swapped cryptocurrencies,
อืม
hopped across different crypto blockchains,
อืม
and used overseas crypto exchanges.
อืม
But none of those actions covered the defendant's tracks or fooled law enforcement,
อืม
and they certainly didn't stop my office or our law enforcement partners from following the money.
อื ม อืม
The Southern District of New York has always been on the cutting edge of catching and prosecuting criminals who use new technologies to commit old-fashioned fraud.
อืม
Today's charges reaffirm that commitment and should send a message. It doesn't matter whether someone steals money from a bank or defrauds a decentralized crypto exchange.
นี่ประโยค สุดท้ายนี่เด็ด
It's all fraud, plain and simple.
อืม
S D N Y is watching, and we're determined to follow the digital fingerprints to bring fraudsters to justice.
นะมันไม่สำคัญนะว่าคุณจะขโมยเงินจากแบงก์หรือคุณจะขโมยเงินจากอะไรนะครับ ถ้าคุณขโมยเงินมันคือ fraud มันคือฉ้อโกงนะครับ play it simple คุณอย่ามา trick เยอะนะฮะเอ่อพฤติกรรมของนายคนนี้เนี่ยมีการเอ่อใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ผิดนะฮะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปปลุกปั่นตลาดนะครับ ในนี้มีการพูดถึงนะมีการปลุกปั่นตลาดแล้วก็ไปได้ค่า fee นะเอ่อเก็บนะเรียกว่าไปไปฉ้อโกงอ่ะกว่า เก้า ล้านนะฮะแล้วก็ เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐไปเก็บค่า fee นะจากการโกงค่า fee หลังจากนั้นเนี่ยมีพฤติกรรมการไปเรียกเก็บค่าไถ่ด้วยนะบอกยื่นยื่นหมูยื่นแมวกับทางคริปโตเคอเรนซีนะว่า Exchange นะว่าจะคืนเงินให้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า million นะที่ขโมยมานะแต่ต้องแลกกับอะไรก็ว่าไปการไม่การไม่รายงานนะการไม่รายงานต่อ law enforcement ต้องไม่ไม่รายงานกับทางการนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมการใช้ exchange ต่างๆในการไป swap ใช้ exchange นอกประเทศในการฟอกเงินย้ายย้ายไปย้ายมานะครับเอ่อไม่มีกฎหมายปกติที่จะสามารถตามไปดูตรงจุดนั้นได้ แต่นั่นไม่ได้ stop นะนั่นไม่ได้หยุดความตั้งใจของ SDNY นะแอบอวยตัวเองนิดนึงนะนั่นไม่ได้หยุดความตั้งใจของพวกเราในการเข้าจับกลุ่มหรือเข้าติดตาม tracking money เหล่านี้นะเงินเหล่านี้ก็ปรากฏว่า track มาได้สำเร็จแล้วก็วันนี้ครับนำมาสู่การฟ้องไอ้นายคนนี้นะเรียบร้อยคุณเนี่ยชาคิบอาชามนะครับก็อาเมดอาเมด <laughs> คาชิบอาเมดเนี่ยก็เตรียมตัวโดนฟ้องกันต่อไปนะก็น่าสนใจนะครับว่าเขาจะคดีนี้จะเป็นยังไงนะไม่มีการพูดถึงคำว่า Solana สักคำนะครับแต่ว่ามันคือ Solana นั่นแหละ unnamed Solana นะ base protocol ก็คือมันมันมันโดนโกงไปในแพลตฟอร์ม Solana นะไงก็ติดตามกันให้ดีนะครับแล้วก็มีการ mention ถึงอีกอีกเคสหนึ่งด้วยนะที่เรื่องของการไปขโมย เอ็น เอฟ ที นะครับ Thief เอ็น เอฟ ที ใน OpenSea นะกว่า สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเช่นเดียวกันนะว่าคดีนี้ก็เตรียมจะโดนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ SDNY ก็ไม่ปล่อยคุณไว้นะครับ